สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่าน วันนี้ลุงเขียวมีโปรเจกต์ใหญ่มาให้ชมกันอีกแล้วโปรเจกต์ใหญ่เลยแบบประหยัด มีอะไรก็ใช้อันนั้นนะสโลแกนของลุงเขียวเลยลุงเขียวจะทำเพิงสักหนึ่งหลังนั่นน่ะเพิงหลังคานะไว้คุมไม้คุมอะไรกันแดดกันฝน แต่ฝนก็คงจะเบาแล้วนะแต่ว่า แล้วก็จะแดดร้อนแล้วไอ้ทีเนี้ยไปดูกัน เพิงหลังคาแบบประหยัดนั่นตั้งเสาขึ้นมาเสาเดียวเลย ลุงเขียวก็จะเอาเสาเดียวนั่นแหละ แล้วก็ใช้เป็นแบบ ซุ้มเอาอะประมาณว่าซุ้มอะเพราะว่ามันไม่มีของไม่มีอะไรมากไม้ก็นู่นเสาต้นนั้นนะเนาะ เป็นต้นปาล์มหรือหมากอะไรสักอย่างนั้นนะลุงมันก็เก็บมานานแล้วลุงก็ถือโอกาสเลย ช่วงนี้ฝนมันจะเบาๆหน่อยแล้วแดดก็เริ่มจะร้อน เนี่ยลุงก็บากไว้แล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ นั่นบากหัวไว้หน่อยแล้วนั่นบากตามมีตามเกิดนั่นแหละลุงก็ใช้พอดีเลย ลูกพี่แกนั่นนะทีมงานนั่นแล้วก็ให้เลื่อยมาใช้พอดีเลยลุงก็เอาบากนั่นแล้วก็ ใช้สิ่วสกัดเอาเนี่ยส่วนตอ ก็อยู่ขาวันก่อนที่ว่าลุงไปตัดกันมานั่นแหละพอดีมันตรงๆ ก็เลยเห็นพอดีเลยมันมี ซี่เล็กซี่น้อยก้านเล็กก้านน้อยก็เลยพอดีเลยลุงก็จะมาทำหลังคาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแดดเริ่มร้อนแล้วนะ แดดจะร้อนแล้วบ่ายๆอ่ะลุงก็พอดีเลยกันร้อนไปเลยฝนก็คงจะไม่กันแล้วใกล้จะหมดฤดูฝนแล้ว ส่วนนี้ต่อขึ้นมาอีกท่อนแล้วส่วนนู้นด้านบนกำลังจะสกัดอยู่เลย แล้วก็ต่ออันนี้อีกท่อนนึง นี่ ตอนนี้ก็เตรียมมาแล้วแต่ว่าประมาณสัก2 เมตรครึ่งอะประมาณนั้นอะเกือบ2 เมตรก็กว่าไปอะเกินครึ่งไป เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันสิ ส่วนนี้ก็บากเลื่อยใช้เลื่อยเลื่อยยนต์นั่นแหละผ่าไว้หน่อยแล้ว แล้วก็จะเอาสิ่วตอกๆนี่แหละนี่สิ่วลุงก็ทำเองเลย ตลับลูกปืน นั่น มีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละลุงว่าช่วงนี้มันยัง วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ยัง ราคา <laughs> นะกระเป๋าตบกระเป๋าแล้วมันไม่หือไม่เออลุงก็ต้องใช้ แบบที่มีไปก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึง นี่ส่วนที่ต่อท่อนแรกก็ประมาณนี้นี่ ใกล้เคียงนะไม่ต้องดึง พอให้ใช้ได้แต่ว่าต้นปาล์มเนี่ยเดี๋ยวคงต้อง เจาะรูแล้วก็ตีตะปูเข้าไปแต่ว่ายูคาก็ยังสดอยู่นะยังตีได้แต่ว่าไม้ปาล์มเนี่ยต้องเจาะรูนำแล้ว พอดีมันมีตะปูเก่าๆอยู่พอดีแล้วตะปูห้า ที่ลุงไปรื้อมาเผาฟืนนะเนาะมันก็มีตะปูอยู่เดี๋ยวก็จะเอาตะปูนั้นตีนำไว้ก่อน เดี๋ยวจะเจาะรูกันใส่ริมกันอีกทีนึง วัดหกเหลี่ยม นี่ ซุ้มก็จะเป็นหกเหลี่ยมลุงก็ได้ลูกบล็อกมาเลยเพราะว่า ไล่หาดูแล้วมันยากมันจะเป็นแปดแล้วก็เลยขี้เกียจวัดเอาเลยได้ลูกบล็อกเบอร์ หกเหลี่ยมพอดีเลยนี่วางเลย เพราะว่าเรามี center อยู่แล้ว เอานั่น center ลุงก็ขีดไว้นิดๆแล้วเมื่อกี้มันลืม อันนี้หกเหลี่ยมแล้วก็วางได้เหลี่ยมเลย หา center แล้วก็ mark จุดเลย หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามสี่ห้าหกนั่น ได้นี้เลยแล้วก็จะเฉาะเอาละ ส่วนของโครงสร้างกับประมาณนี้ ซุ้มอ่ะจะเป็นซุ้มซะละไม่ใช่เป็นเพิงละ ส่วน บริเวณด้านเนี้ยเดี๋ยวลุงก็จะต่อเติมเอาที่หลังเพราะว่าเนี่ยบ่ายนี้แดดส่องเข้าไปเต็มๆเลย ต้องยื่นออกมาที่หลังแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่มี ส่วนของวัสดุมากมายเท่าไหร่นั่น หลังคา ลุงก็จะใช้อันนี้เลย พวกยูคานี่แหละ แผ่นซี่บางๆเนี่ยนู่นกองนู้นนู่นกองนู้น นู่น ก็เอาเป็นซี่บางๆแล้วก็มาตีตะปูเอาน้อยๆนั่นน่ะเพราะว่า ยังไม่มีสังกะสีว่าจะไปมุงสังกะสีเอาที่หลัง เนี่ยเราก็จะยื่นไปสักนิดนึงน่ะบริเวณเตาคุมเตาสักนิดนึง กับบริเวณเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยแดดส่องเต็มๆเลย ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไป ส่วนหลังคากัน เอ้านี่สมเห็ด พักแดดพักร่มแดดนะแต่ว่าคงจะกันฝนไม่ได้ของลุงวันเนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เล่นลุงหลายวันเลยนะ ฝนตกเกือบทุกวันเลยลุงก็ได้วันละนิดวันละหน่อยอ้าวมันก็ ส่วนเนี้ยได้เรียบร้อยแล้วหลังคา ส่วนต่อเติมก็เรียบร้อยแล้วที่ยังไม่ สำเร็จคือนั่นส่วนที่ของ ส่วนของ ม้านั่งโต๊ะนะถ้าลุงไม่มีวัสดุไม่มีไม้ ลุงก็ต้องรอไว้ โอกาสหน้า ถ้ามีไม้มีอะไรแล้วลุงก็จะมาทำต่อ เอาไว้นั่ง ทำเก้าอี้พร้อมสับเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นรูปอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึง นะเดี๋ยวไปดูมุมไกลๆกันสิ เดี๋ยวมุมไกลส่วนที่ต่อเติมเนี่ยช่วงบ่ายนี้เลย ส่วนเนี้ยส่วนที่ลุงก็ยื่นออกมาแล้วแต่ว่าวัสดุก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันลุงก็ทำ ยื่นไว้รอรับก่อนนะรอวัสดุ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะรกมากเลยนะมายังไม่ได้เก็บได้กวาดเลย นู่นผักแดด ส่วนที่ต่อเติมเนี่ยลุงอาจจะมุงหลังคาไว้แล้วก็ ทำเป็นที่เก็บถ่านนะเวลาหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยคงจะไม่มีฝนละ คงเก็บได้อยู่ ถ้ามีโอกาสก็จะทำหลังคาไป ให้มันเกือบถาวรนั่นแหละแต่คงไม่ถึงถาวร เรียบร้อยแล้ว สมเหตุ พัก นั่งพัก กันแดด แบบประหยัด โปรเจกต์ใหญ่ของลุงเขียวก็เสร็จแล้ววันเนี้ย ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคนสวัสดี
ถ่ายรูปสวยไหมตาหนุ่ม สวย อุ้ยสวยอ่ะ